แนวทางการเทรดในคู่สกุลเงินของตัว AU นะครับ สกุลเงิน AU นะครับเมื่อวานนะครับ มีแนวโน้มของเทรนขาลงเกิดขึ้นนะครับ คือมีแรง sell อยู่ในตลาดเยอะนะครับ เราจึงมองตัวของสกุลเงินตัว AU เนี่ยเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high ด้านบนนะครับ ซึ่งจะมี 2 แนวด้วยกันนะครับ ก็จะอยู่แถวโซนราคา 0.6689 และ 0.6711 เราจะรอสัญญาณนะครับให้ retest นะครับ กลับขึ้นมาทดสอบโซนแนวรับโซนแนวต้านที่ 1 หรือว่าโซนแนวต้านที่ 2 นะครับ เสร็จแล้วเรารอสัญญาณตัวของ PA sell ของแท่งเทียน H1 เมื่อแท่งเทียน H1 มีสัญญาณ PA sell เราจะ sell คำสั่งลงมานะครับ แล้วมาเก็บ TP ที่ราคา 0.66106 นะครับ การวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่งตัวของ AU เนี่ยที่โซนแนวต้านนะครับ sell limit ที่โซนแนวต้าน 0.6695 นะครับ แล้วก็ sell limit ที่โซนแนวต้าน 0.6716 Stop loss นะครับ อยู่ที่โซนแนวต้าน swing high ราคา 0.67281 TP นั้นจะอยู่ที่โซนราคา 0.66106 กับ 0.66403 ชุดนี้ก็จะเป็นแผนเทรดฝั่ง sell ของสกุลเงิน AU นะครับ